กราบขอบพระคุณท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผมนายแพทย์อำพล จินดาวัฒนะผู้ตั้งกระทู้ถามขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆครับ1 นาทีหารือท่านประธานนะครับ ในเรื่องสืบเนื่องจากที่ผมได้ตั้งกระทู้ถาม กับผมได้ตั้งกระทู้ถาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในเรื่องการจัดสรรพื้นที่ป่าชายเลนให้เอกชนปลูกป่าชายเลน เพื่อประโยชน์จากคาร์บอนเครดิต ก็เพื่อให้รัฐมนตรีท่านมาตอบในที่ประชุมวุฒิสภา ตั้ง กระทู้นี้ตั้งแต่สมัยประชุมที่แล้วนะครับ ประธานได้บรรจุครั้งแรกวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ท่านรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแจ้งว่าติดภารกิจสำคัญ ขอมาเลื่อนตอบเป็นวันที่ 30 ตุลาคม 2566 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของสมัยประชุมที่ผ่านมา แต่ถึงวันนั้นรัฐมนตรีก็ขอเลื่อนอีกเป็นครั้งที่2ครับ ก็ผมก็รอการเปิดสมัยประชุมครั้งนี้สมัยประชุมปัจจุบัน ผมได้ตั้งกระทู้ถามเรื่องนี้ ท่านประธานได้กรุณาบรรจุกระทู้เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2567 ครับ เป็นครั้งที่ 3 แล้วครับ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านก็แจ้งติดภารกิจสำคัญขอเลื่อนไปอีกเดือนหนึ่ง คือมาตอบในวันนี้ครับ แต่พอมาถึงก่อนวันนี้ ท่านก็แจ้งว่าท่านติดภารกิจสำคัญขอเลื่อนไปอีกเดือนหนึ่ง นะครับจะขอตอบในวันที่ 4 มีนาคม 2567 ที่ท่านประธานได้กรุณา กล่าวไปสักครู่นะครับ ท่านประธานครับผมไม่อยากจะให้สังคมและประชาชนเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีท่าน ซื้อเวลาหรือเปล่าในการที่เลื่อนการตอบกระทู้ไปครั้งละเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง4 ครั้งแล้วครับท่านประธาน จะรอปิดสมัยประชุมเช่นนั้นหรือไม่ ที่จริงสิ่งที่ผมได้กราบเรียนถามในกระทู้เนี่ย เป็นการดำเนินการ ในรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับ แต่ การถามเนี่ยก็เพื่อต้องการให้สังคมได้รับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องที่ถาม ซึ่งเกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภาและเป็นกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เรื่องนี้เป็นเรื่องของสมบัติสาธารณะ ก็อยากจะทราบว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยท่านรัฐมนตรีเข้ามามีการดูแลเรื่องนี้อย่างไรดำเนินการต่อเนื่องหรือมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนโยบายในเรื่องนี้ เมื่อท่านมาตอบนะครับ เราก็ไม่ทราบสังคมก็ไม่ทราบนะครับก็ไม่ทราบว่าท่านบริหารราชการแผ่นดินใดอยู่จึงไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เลื่อนมา4 ครั้ง ขออภัยท่านประธานจริงๆครับที่ได้หารือเรื่องนี้เพื่อจะได้บันทึกไว้ในสภาแห่งนี้และให้สาธารณะได้รับทราบครับก็ผมไม่อยากจะหารือ ถ้าเกิดรอได้แล้วก็จะรอแต่เท่าที่ดูสถานการณ์แล้วดูเหมือนว่า 4 มีนาคม ก็จะเลื่อนไปเมษาแล้วก็ปิดสภาครับ ขออนุญาตกราบเรียนหารือท่านประธานได้กรุณา กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีได้ไหมครับในฐานะที่เป็นหัวหน้ารัฐบาล ได้กรุณากำชับรัฐมนตรีในรัฐบาลของท่าน ได้ให้ความสำคัญต่อการตอบกระทู้ใน การทำงานที่เป็นระบบที่อยู่ในรัฐธรรมนูญกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ